เฮ้ยแก มาดู Netflix บ้านเราปะ
โหยไม่ได้มาตั้งนานอะมุมนี้ทำใหม่ปะเนี่ย renovate บ้านอะแพงไหมอะหาเงินยังไงอะ
ไม่ได้หาเลย ก็แค่รีไฟแนนซ์บ้านไปที่ LH Bank เขาให้ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนน้อยลง ขอวงเงินกู้เพิ่มได้ด้วย แล้วยังได้เงินก้อนโตมาทำบ้านใหม่ ไปอวดสาวแบบแกไง
อืม อ๋อแล้วเขาขอเงินก้อนกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ง่ายดิ เราอะมันหน้าตาดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นเอาดีๆเราต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนยุ่งยากไหมแล้วฉันต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
โอ้ยถ้าอยากรู้เยอะขนาดเนี้ย ต้องมาอยู่บ้านเราแล้วเปล่า
ไอ้เต้าบ้านี่มันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันคือเพื่อนแล้ว
แปลเลยได้ปะล่ะหึ อะไรได้ คุ้มจัดรีไฟแนนซ์บ้านแล้วได้เงินก้อน ได้แฟนใหม่ด้วยสแกน QR code เลย รออะไร